สวัสดีครับผมเอกบ้านสุขใจระยองนะครับในวันนี้นะครับคลิปดีๆบ้านโดนๆนะครับผมจะพามาแนะนำบ้านเดี่ยวขนาด 70 ตารางวานะครับมี 2 แบบแบบ 2 ห้องนอนและ 3 ห้องนอนนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่บริเวณหนองละลอกบ้านค่ายใกล้กับนิคมเหมราชนะครับแล้วก็ใกล้กับบริษัท Electrolux ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับของแถมจัดเต็มจัดหนักจัดแบบคุ้มสุดๆเลยครับเดี๋ยวเราพามาชมกันเลยครับ ครับด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ รั้วนะครับเราก็แถมเป็นรั้วสแตนเลสนะครับผมตรงนี้นะครับปูสนามหญ้าให้ด้วยมีต้นไม้ให้ด้วยนะครับอันนี้คือแถมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะมานั่งเล่นให้ด้วยนะครับโรงรถสามารถจอดรถได้2คันนะครับก็หลังคาตัวบ้านเป็น CPAC นะครับผม พื้นบ้านนะครับยกสูงประมาณ50 เซนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าครับ ครับเข้ามาด้านในตัวบ้านนะครับตรงนี้นะครับเป็นโถงรับแขกนะครับเราแถมนะครับผมมุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านนะครับ แบบนี้เลยนะครับโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟคริสตัลนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ ห้องนอนจะมี2ห้องนะครับอยู่ฝั่งขวามือของตัวผมนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องนอนกันดีกว่าห้องนอนขนาดกว้างนะครับเราก็แถมนะครับผมมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับทุกบานหน้าต่างทุกบานเลยนะครับตรงนี้นะครับเปิดรับลมภายนอกนะครับโอ้อากาศเย็นสบายมาก เห็นวิวเขียวๆด้วยนะครับลมพัดตลอดนะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องนอนที่2กันครับสำหรับห้องนอนที่2นะครับเราก็เช่นเคยนะครับหน้าต่างนะครับรับแสงแดดโอ้โหหลังนี้นี่คือเป็นหลังริมนะครับได้วิวธรรมชาติได้แสงแดดได้ลมนะครับแถมแอร์ให้ด้วย1ตัวนะครับผ้าม่าน นะครับแล้วก็ห้องนอนที่2ห้องนี้นะครับ Master Bedroom เราจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำเราก็กว้างนะครับ สุขภัณฑ์ของคาซ่านะครับเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะครับ นี่มีอ่างล้างหน้าให้ด้วยนะครับ ครับนี่คือห้องน้ำที่2นะครับก็กว้างเหมือนกันนะครับสุขภัณฑ์ของคาซ่านะครับเป็นแบบชิ้นเดียวเหมือนกันนะครับนั่งสบายมีความสุขลุกนั่งสบายครับ นะครับส่วนบริเวณนี้นะครับเป็นส่วนห้องครัวนะครับห้องครัวเราก็กว้างนะครับบานซิงค์นะครับ ซิงค์น้ำก๊อกน้ำให้ด้วยนี่ประตูด้านหลังเราก็ลวดเหล็กดัดนะครับ นี่คือแถมเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ครับด้านหลังบ้านนะครับโอ้โหมีขนาดกว้างมากนะครับตรงนี้นะครับโอ้โหกว้างมากๆเลยสามารถที่จะปรับเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้นะครับนี่คือด้านหลังของตัวบ้านนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับผมขนาด 2 ห้องนอนเริ่มต้นนะครับ เพียงแค่คุณลูกค้ามีรายรับรวมประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ กู้ร่วมได้สูงสุด 3 คนนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถเช็คกำลังการกู้ แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้ได้เลยครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับผมฟรีค่าโอนด้วยนะครับผมโอ้ประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคากับบ้านหลังใหญ่ ๆ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอกบ้านสุขใจระยอง ขอตัวแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับบ้านดีๆ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ